สวัสดีจ้า ยายหนูจ๋าแชนแนลมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายมีกับข้าวมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าค่ะพี่น้อง ที่เห็นอยู่ในถ้วยนี่นะคะ บักพริกหน่วยนี่ก็ โอ้ย เป็นซุปหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ดองบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ยายซุปใส่กับบักเขือพวง บักแข้งบ้านเฮานี่ล่ะค่ะนะคะ ยายใส่ถั่วลิสงเข้าไปนำค่ะพี่น้อง พร้อมกับไข่ต้มค่ะ ผักเยอะมากเลยค่ะพี่น้องพุ้นนะ แล้วก็มีข้าวจานหนึ่งค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้วางช้อนเด้อค่ะเด้อ มา มาจ้ะ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง มากินข้าวบ้านยายค่ะ มีผักละค่ะมื้อนี้ รอบนี้มีผักแล้วค่ะ มีมะระนะคะ แล้วก็มีแตงค่ะพี่น้อง มีบักเขือค่ะ เขือเปราะนะคะ เขือสดสดค่ะพี่น้อง เขือสดคักนะคะ นี่ค่ะ มีมะระพร้อม แล้วก็มีอันบักแข้งค่ะพี่น้อง มะเขือพวงนี่ค่ะ มะเขือพวงนี่หม่องนี่ค่ะ มันนั่นถาดน้อยค่ะพี่น้อง กินข้าวใส่ถาด มา มาจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นะคะ เวลาทำการทำงานเร่งด่วนค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้นั่งกินสู่พี่สู่น้องกิน แต่ว่ายายก็เฮ็ดมาให้พี่ให้น้องเฮานะคะ เบิ่งกันค่ะ วิธีซุปหน่อไม้ส้มก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง ก็คือเอาหน่อไม้ส้มน่ะเป็นต้มน้ำให้มันเดือดๆ เอาหน่อไม้ส้มลงไปนะคะ ก็มาล้างน้ำออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่ต้มน้ำมันจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ แล้วก็ต้มมะเขือพวงใส่ค่ะ มะแข้งเฮานี่นะคะ ตำใส่ ยายก็จี่บักพริก จี่หัวหอมค่ะพี่น้อง เฮามักเผ็ดมักน้อยมักหลายเฮาก็ใส่เข้าไปนะคะ ยายก็เติมน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปค่ะ ใส่ใบสะระแหน่ค่ะ เพิ่มความหอม บ้านใดเพิ่นอาจจะมีผักหอมหลายอย่างเนาะ แต่ว่าบ้านยายมีแต่สะระแหน่ ยายก็ใส่ไปเข้าไปพี่น้องนี่ค่ะ มา มาจ้า มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกันค่ะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่คะ หน่อไม้ส้มมาจากทางบ้านนี่ล่ะค่ะ อยากพี่น้องซุปกิน พี่น้องไผบ่เคยซุป ลองซุปเบิ่งเด้อค่ะ ใส่บักเขือแข้ง บักแข้งเฮานี่ล่ะค่ะนะคะ บักเขือพวงเฮานี่ล่ะ มันจะแซ่บค่ะ บางคนเขาเจ้าสิบ่ต้ม เขาเจ้าสิตำหน่วยสดใส่โลด แต่ว่านี่ยายต้มซะก่อนค่ะ ยายต้มบักแข้งซะก่อน ยายจั่งมาตำนะคะ บางคนเขาเจ้าสิตำสดเลยค่ะพี่น้อง ตำหน่อไม้ดอง ใส่บักแข้งนะคะ บักเขือพวงนะคะ สดๆค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิตำนะคะ เนียนใส่กัน ซุปใส่กันนะคะพี่น้อง กินง่ายๆค่ะ บางคนก็สิใส่เนื้อปลา แต่ว่ายายบ่ใส่ค่ะ ยายใส่ถั่วลิสง แล้วก็บักเขือ บักแข้งต้มค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะ พู้นค่ะ เมนูของยายค่ะ มา มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวบ้านยายค่ะ มือสั่นบ่ล่ะค่ะ หิวข้าวนะคะ ยายก็ขอบคุณสำหรับ FC ใหม่นะคะ ที่มาติดตามช่องของยายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ FC เก่า ยังเป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ มากินข้าวนำยายค่ะพี่น้อง กินข้าวกับซุปหน่อไม้ส้มค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ